แต่ว่าผมเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่นะอันนี้ครับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยประตูเปิดต้อนรับ โอ้ วันนี้ลูกหลานได้นำของไหว้บ่ว่าจะเป็นผลไม้ โอ้ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลุยเดี่ยวนะครับผม รถเก๋งคันเก่าคันเดิมครับท่านผู้ชมผมถ่ายคลิปเข้ามาด้วยนะ ไม่มีใครนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะฮะ คือ ตั้งใจถ่ายเข้ามาคือคิดว่าน่าจะมีอะไรที่แบบผิดปกตินะครับคือผมสังหรณ์ใจตั้งแต่ทางเข้าไม่ใช่อะไรนะครับแต่ก็ไม่มีโอ้ท่านผู้ชม ขนลุก ดู นะครับขนลุก ก็วันนี้ได้ของไหว้มานิดหน่อยนะครับไม่เยอะ นะก็ บรรยากาศ ค่อนข้างจะวังเวงนะครับอยู่เนี่ย มีลมเล็กน้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจด้านในแล้วก็ไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ขุนหาญพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็ตั้งใจมาขอเลขธูป นะครับแล้วก็เลขปิงปอง นะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวไปดูปิงปองก่อนไม่รู้ว่าครบไหมนะครับถ้าไม่ครบก็อาจจะได้ขอเซียมซีนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆขอจุดเลขธูปแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อต้องแหละคนเดิมนะท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ลุยเดี่ยวนะครับก็ พยายาม มีสติให้มากๆแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดตกใจหรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชม ไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะผมก็ไม่การันตีนะครับเพราะบรรยากาศแบบนี้นะครับเงียบๆแบบนี้กิ่งไม้นี่ชอบหล่นนะครับลมเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศ นะท่านผู้ชม อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผมไปท่านผู้ชม อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับก็นี่ครับรถ ทะเบียนคันเก่าคันเดิมนะครับ6690นะครับผม ตามนั้นนะครับผมนี่ท่านผู้ชมครับบรรยากาศนะครับเนี่ยมีลม เล็กน้อยนะครับวันนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับผมนะ แต่ว่าผมเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่นะอันนี้ครับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย อุสาธุ ตกใจหมดท่านผู้ชม คุณต้องขอโทษขออภัยนะครับ สาธุครับปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมนะ ตกใจนะครับตกใจ นั่นไง อุ้ย อะไรไม่รู้นะครับอยู่ข้างในนะ สาธุเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อจะตื่นจะถ่วงลูกหลานแห่งเด้อปู่เด้อ สาธุ ลมเนี่ยลมเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม ลมแรงเลย อุ้ย ขนลุกสาธุเด้อปู่ลูกหลานขอเข้าไปนะเด้อปู่เด้อ ไปท่านผู้ชม ปู่เปิดประตูต้อนรับแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูก่อน อะไรอะ เสียงอะไร เฮ้ย ลมก็เริ่มมาแรงแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาอุ้ยทำไมลมแรงขึ้นนะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ พยายามมีสตินะครับผม ลูกหลานนะปู่เด้อ ครับปู่ขุนหาญนะครับ อุ้ยขนลุก ท่านผู้ชม นิ่งไปแล้วครับเฮ้ย เงียบไปแล้ว มีอะไรไหมนี่ ไม่มีนะ ชม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมดท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าว เจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะตั้งกล้องหันออกไปข้างนอก นะท่านผู้ชมนะ สลับกันนะครับผม ไปครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับหันกล้องออกฝั่งนี้ นะเพราะว่าก็สลับกันนะครับในงวดก่อนก็หันเข้ามาข้างในแล้ว นะครับ คือไม่ใช่อะไร ผม เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยประตูเปิดต้อนรับนะครับ เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ขอเลขธูปนะครับ ขอเลขธูป แล้วก็ปิงปองนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้นับนะ ยังไม่ได้นับนะครับผม ขอจุดเทียนก่อน สาธุเด้อปู่ วันนี้ก็ได้ของไหว้นะครับผม เยอะเลยนะครับ นี่ได้ดอกไม้นะครับไม้ปู่ ดาวเรืองนะครับ ได้เป็นกล้วยนะครับวันนี้ ตกใจหมด ก็เป็นขนมนะครับ นั่นไงท่านผู้ชม สาธุ คือ ผมจะไม่ไปยุ่งนะครับเรื่อง ถ้าจะบอกว่าให้ชิมผม ไม่ชิมนะ โอ้ สาธุ คุณผู้ชม ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ใช่อะไร นะ ท่านผู้ชมมีเลขธูป น่าจะไม่รู้ของงวดไหนนะหรือว่าของ FC มาจุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็น562นะไม่แน่ใจว่าของทีมงานไหมนะครับ562นะครับผม แต่ไม่ใช่ของผมนะผมยังไม่ได้จุดนะครับ มาครับคุณผู้ชมครับก็ จุดธูปบอกกล่าวนะครับปู่ขุนหาญนะครับเดี๋ยวผมขอ จุดธูปแป๊บหนึ่ง นะครับ มาครับคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับไป ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าพ่อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีตบะอันแรงกล้า มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐาน มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีปู่ มาขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภเอาเลขเด็ด ไปฝาก FC ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเอง ลูกหลานมามื้อนี้มาขอเลขธูป มาขอเลขปิงปอง ให้ปู่หยิบให้ ให้ปู่เผยให้เห็น 3 ตัวตรงๆ ให้เลขเข้าเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวตรงๆ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ขอให้ปู่ดลบันดาล ให้เห็น 3 ตัวตรงๆ ให้เลขเข้า 3 ตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้ บ่ว่าจะเป็นผลไม้ โอ้ย คุณผู้ชม เฮ้ย ฮะ หายไปแล้วครับ สาธุ เห็นใช่ไหม สาธุเด้อปู่ ลูกหลานนำของไหว้ ผลไม้ขนมหวาน น้ำหวาน น้ำดื่ม มาไหว้ปู่ ให้ปู่มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ กินแล้วโปรดเมตตาสงสารลูกหลาน ให้โชคให้ลาภลูกหลาน ให้ FC ให้เพิ่นได้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เบิดหนี้ มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ ปู่ให้เข้าสามตัวตรงๆ ลูกหลานสิได้เลี้ยงของคาวหวานชุดใหญ่เด้อปู่เด้อ FC เพิ่นก็สิได้ทำบุญนำ ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เด้อปู่เด้อ สาธุ เฮ้ย ตกใจนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย เทียนดับ โอ้ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหม ตรงประตูเลย แล้วผมไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะ หลายงวดแล้วด้วย งวดนี้ขอปังๆ สาธุ อ่ะ โอเคท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอจุดเลขธูปก่อนนะท่านผู้ชมนะ คราวนี้ผมขอหยิบนะครับ ให้ปู่หยิบใส่มือผม สาธุ เออ ปู่ ตัวใดที่มันสิเข้าสามตัว ปู่หยิบให้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่เด้อ ให้เด้งเข้ามือลูกหลานโลด มาแล้วครับ สาธุ ผมว่าปังแน่งวดนี้ท่านผู้ชม เขาเด้อปูเด้อ3ตัวตรงๆในเลขถูกเนี่ยเด้อปู สาธุ นะปักไว้ที่กระถางธูปเนี่ยนะครับ ธูปแดงนะครับ แต่ว่าจะมีธูปเนี่ย562นะครับไม่รู้ว่าของใครนะ แต่ว่าถ้าเป็นของงวดที่แล้วเข้านะครับ2ตัว นะเป็น52เนี่ย โอ้ท่านผู้ชม แล้วผมไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะครับองค์หลวงปู่นะ ขึ้นท่านมาปรากฏให้เห็นแล้วก็หายไปแล้วนะครับ ก็ ขอให้ปังๆนะครับ เข้า3ตัวด้วยสาธุอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอล้วง ลูกปิงปองนะครับผม มาเดี๋ยวผมนับดูก่อน ขอเช็คก่อนนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าครบไหมนะ โอเคครับครบครับ หมายเลขก็ครบนะครับ มาท่านผู้ชมครับ ปู่ ชอบให้เลขปิงปองนะท่านผู้ชมนะมา สาธุเด้อปู่ลูกหลานขอล้วงลูกปิงปอง ตัวใดมันเขาเลขไทยรางวัลที่หนึ่งปู่หยิบใส่มือลูกหลานเราเด้อปู่เด้อสาธุ ลูกแรกครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ หมายเลข8ครับท่านผู้ชม หมายเลข8นะครับลูกแรกนะ ลูกที่2นะครับ ลูกที่2นะครับ หมายเลข3ครับท่านผู้ชม83นะครับ83ลูกสุดท้ายครับสาธุ ตัวอะไรเนาะท่านผู้ชม อ๋อ ลูกสุดท้ายครับท่านผู้ชม หมายเลข1ครับ831นะครับ831 1กับ7พี่น้องกันนะท่านผู้ชมนะ831หรือว่า837นะครับ สาธุ โอเคครับท่านผู้ชมก็ได้โชคได้ลาภลูกปิงปองแล้วตอนนี้เหลือเลขธูปนะครับผม วันนี้ก็ไหว้ของไหว้ ชุดค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็ตามนั้นครับ รอเลขธูปเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณรอบๆนะครับว่าเป็นยังไง ผมว่าน้องกุมารนะ สาธุปู่ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเลย นะครับ เนี่ยน้องกุมารอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า ข้างนอกก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวกล้องไปดูกันระหว่างรอเลขธูปนะครับตอนนี้ เฮ้ย มีตัวที่อยู่ในไหด้วยนะ จะตรงกันไหมเดี๋ยวรอดูนะครับไปครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมครับก็ นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อน นะครับดูที่เป็นเลขธูป ที่ไม่ใช่ของผมนะ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผม อันนี้เป็นของไม่แน่ใจของใครนะครับอาจจะเป็นของทีมงานหรือว่า FC นะครับที่มาขอโชคขอลาภกับ ปู่นะครับ562นะครับเนี่ย ก็เข้าอยู่นะ52นะครับตัดเล่นนิดหน่อย นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกครับนี่น้องกุมารอยู่นี่นะครับผม ชม นี่ น้องกุมารนะครับ กุมาร เนี่ยถือถุงทองด้วยนะท่านผู้ชมเอาตัวเด้อน้องกุมารให้โชคให้ลาภ ลูกหลานนะเด้อ ปังๆเด้องวันนี้เด้อ แล้วจะได้ ซื้อของเล่น น้ำแดงมาให้น้ำ ท่านผู้ชมโอ้ยมีรถโมเดลด้วยท่านผู้ชม มีรถของเล่นด้วยนะนี่ ให้น้องกุมารนะครับ นี่วิ่งได้ด้วยนะเนี่ย อุ้ย ตกใจหมด ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ กิ่งไม้ เดี๋ยว เนี่ยท่านผู้ชม เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล้องนะว่าเห็นไหมแต่ว่าผมก็เห็นจากในกล้องอะนะ แล้วก็หายไปที่ต้นนี้นะครับต้นว่าต้นข้างนอกเนี่ย นะท่านผู้ชม นี่ เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด ครับผ้าเหลืองผมก็เป็นคนขึ้นไปผูกเองเลยนะ แล้วผมเห็นบ่อยมากเลยท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวรอเรียกธูปนะครับไม่รู้ว่าจะ ใกล้หมดหรือยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง กิ่งไม้หล่นนะครับเนี่ยลมมาเรื่อยๆเลยนะ ลมก็พัดมาเรื่อยๆเลย นะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เก้าอี้ เฮ้ย เก้าอี้มายังไงเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้มายังไงท่านผู้ชม เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเดินไปไม่เนี่ยผมไม่ได้ดูนะว่าเก้าอี้อยู่ไหน เฮ้ย ไม่กล้าไปจับเลยท่านผู้ชม ผมว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ ท่านอยากเอามาไว้ตรงนี้นะ ผมไม่จับแล้วกันเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ประตูคนลุก ตกใจนะต้องขอโทษขอไปท่านผู้ชมนะครับผม เฮ้ย ไปดูเลขธูปแล้วกลับเลย ดูเลขธูปแล้วกลับเลยครับ เดี๋ยว ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับขออยู่ตรงนี้ก่อน นะ เฮ้ย เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวขออยู่กับปู่ก่อนนะครับ อันนี้ผมให้ดูแล้วนะ อันนี้ไม่รู้ว่าของใครนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพังเลยนะตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ พังก่อน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญนะครับผมนะ นี่ แต่ว่าเหลืออีกนิดนึงนะครับเลขธูปนะครับผมยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้ให้ขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญก่อน รออีกนิดเดียวนะครับ ใกล้หมดแล้วโอเคท่านผู้ชมหมดแล้ว นะเดี๋ยวไปดู เอา อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชม เหมือนหนูเลยอ่ะหนูหรือเปล่าหรืออะไร ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนนะครับแต่ว่าเอ้ยนี่ไง น่าจะเป็นรถหรือเปล่าท่านผู้ชมนี่ รถนะครับ แล้วอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม เฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ เลขธูปนะครับที่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะท่านผู้ชมนะ536ครับท่านผู้ชม536 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะ536หรือว่า539นะครับ โอเค สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่16ธันวาคม2568นี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะโอเคครับขอให้เฮงปังๆเข้า3ตัวตรงๆนะสาธุ ให้เข้า3ตัวตรงๆด้วยปูเด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชม รถตรงนั้นเดี๋ยวผมไปหยิบมาดูนะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนะสาธุ อันนี้นะท่านผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเมื่อแต่ว่าอยู่หลังตู้ใช่ไหมเมื่อกี้ อยู่หลังตู้ใช่ไหม ท่านผู้ชม มีตัวเลขอยู่ในรถนี่ เป็น67นะครับ วิ่งมาได้ยังไงผมงงเลย นะไม่โฟกัสอีก67นะครับ ตามนั้นนะครับผม อุ้ยเถอะพอ อุ้ย เมื่อกี้เนี่ยผมก็เห็นอยู่นะอยู่หลังตู้นะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาไปไว้ที่เดิมนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไว้ที่เดิมก่อนเดี๋ยวผมเก็บขากล้องก่อน โอเคครับไว้ที่เดิมนะ ตรงนี้หรือเปล่าโดดลงมาเลยอะเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับท่านผู้ชม ขนลุกนะ ท่านผู้ชมโอ้สาธุนะปู่ลูกหลานคนโอ้ยอย่าตื่นอย่าถูกลูกหลานนะปู่นะสาธุ โอเคท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมลาปู่ก่อนนะครับสาธุเด้อปู่ลูกหลานขอ ลาปู่กลับก่อน โอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานทั้งเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย เรียกเขา3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ FC ได้โชคได้ลาภเฮงๆปังๆเด้อปู่ ไอ้ท่านผู้ชมไม่อยู่แล้วท่านผู้ชมครับสาธุไป เฮ้ยเก้าอี้ผมไม่แตะนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ